ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ครูซิลินและ Mausmoin.com กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ครูมีคำนามเกี่ยวกับเครื่องดื่มนะคะ เป็นภาษาเยอรมันมาฝากเพื่อนๆ ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีแบบฝึกหัดให้คิดตามแน่นอนก็คือให้เติมเพศลงไปนะคะสำหรับใครที่แบบว่าโอ๊ยจำเพศไม่ได้สักทีเลยคำนามภาษาเยอรมันนะคะ วันนี้อย่างน้อยๆก็ต้องจำเพศไปได้ละค่ะ 5 คำนะคะ เป็นอย่างน้อย เพราะว่าวันนี้ครูมีคำศัพท์มา 5 คำมาฝาก แล้วก็มีแบบฝึกหัดเสริมอีก 5 คำนะคะ ต่อยอดขึ้นไป ดูซิว่าจะจำกันได้หรือเปล่านะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
Mausmoin, Deutschlernen.
มาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เหมือนเดิมเลยสำหรับซีรีส์นี้นะคะ ก็คือจะให้เติมคำนำหน้าคำนามไปข้างหน้าคำนามนะคะ คำนามของเราในที่นี้ก็คือเครื่องดื่ม 5 ประเภทด้วยกันนะคะสำหรับเครื่องดื่มเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็น singular หรือว่าเอกพจน์นะ เพราะว่ามันเป็นของเหลวนะคะ แต่ว่าครูก็จะมีให้รูปพหูพจน์กันมา เพราะฉะนั้นในวันนี้เราขอโฟกัสไปแค่ตัว singular นะคะสำหรับข้อแรกกันเลยนะคะ ตัว Kaffee Kaffee ตัวนี้เป็นเครื่องดื่มที่คนเยอรมันดื่มเยอะที่สุดนะคะ จริงๆแล้วมากกว่า Bier ด้วยซ้ำนะคะ ก็คือกาแฟนั่นเองค่ะ เพศอะไรดีคะ เฉลยเลยนะคะ นั่นก็คือเพศ der ค่ะ der Kaffee der Kaffee นะคะ ตัวนี้ก็คือกาแฟค่ะ จำยังไงดีก็ผู้ชายชอบดื่มกาแฟดีไหมคะ der Kaffee นะคะ กาแฟนั่นเอง Nummer zwei กันบ้างค่ะ ก็เป็นอีกเครื่องดื่มหนึ่งนะคะ ที่คนเยอรมันก็ชอบดื่มตอนบ่ายอะไรอย่างนี้นะ คู่กับเค้กบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ว่ายังน้อยกว่ากาแฟเยอะค่ะ นั่นก็คือชาค่ะ Tee ของเรานะคะ Tee เพศอะไรดีคะ Der Tee ค่ะ der Tee นะคะ เพศชายอีกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะชาหรือกาแฟนะคะ ก็เพศชายจำง่ายๆว่าผู้ชายชอบดื่มกาแฟและก็ชาละกันเนาะ เครื่องดื่มคาเฟอีน Nummer drei กันบ้างข้อ 3 นะคะ Wasser Wasser อันนี้ก็คือน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราเห็น Wasser แบบนี้ก็คือมันนับไม่ได้แน่นอน แต่บางทีเพื่อนๆอาจจะไปเห็นที่มันนับได้นะ แปลว่าแหล่งน้ำอย่างเงี้ยนะคะ แหล่งน้ำ1แหล่ง แหล่งน้ำ2แหล่งอย่างเงี้ย อันนี้นับได้ก็จะมีพหูพจน์นะ แต่ว่าในกรณีนี้เราคุยกันเรื่องเครื่องดื่มนะคะ ให้เดากันดูสิคะว่าเพศอะไร Das Wasser ค่ะ เฉลยกันเลย Das Wasser นะคะ ก็คือน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะ เพศกลางเนอะก็จำง่ายๆว่าใครๆก็ดื่ม Wasser ได้นะคะ น้ำ หรือว่าเด็กๆดื่ม Wasser นะคะ Nummer 4เป็นเรื่องแอลกอฮอล์กันบ้างค่ะ ข้อ 4 แล้วก็ข้อ 5 นะคะ อันนี้เป็นเครื่องดื่มที่คนเยอรมันชอบดื่มกับอาหารเหมือนกันนะ สำหรับอันนี้ค่ะ Wein Wein แปลตรงตัวเลยนั่นก็คือ Wein ในภาษาไทยนั่นเองค่ะ เพศอะไรดีคะ เฉลยกันเลยนั่นก็คือ der Wein der Wein นะคะ ตัวนี้ก็คือ Wein ค่ะ เพศชายนะคะ ส่วนใหญ่แล้วพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะเป็นเพศชายกันหมดนะคะ Nummer 5 แต่ข้อ 5 เป็นข้อยกเว้นค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีแอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ใช้เพศชายค่ะ นั่นก็คือ Bier Bier ให้เดาดูก่อนนะคะว่าเพศอะไร Das Bier Das Bier เพศกลางค่ะ ก็คือ das Bier นะคะ วันนี้เราได้เห็นแล้วนะคะว่า Kaffee Tee หรือว่า Wein เนี่ยเพศชายนะคะ ส่วน Wasser กับ Bier เพศกลางค่ะ ถ้าจำกันได้แล้วเดี๋ยวเราไปต่อยอดกันค่ะมาต่อยอดคำศัพท์กันนะคะ เมื่อกี้เรารู้จักไปทั้งหมด 5 คำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความหมายแล้วก็เพศด้วยนะคะ คราวนี้เรามาลองผสมคำกันดูนะคะ ครูทั้ง 5 ข้อเนี่ยมีการผสมคำระหว่าง 2 คำที่เป็นคำนามนะคะ มาผสมกัน เหมือนเดิมเลยจากคลิปที่แล้วครูอธิบายไว้แล้วว่า เพศของคำนามที่เกิดจากการผสมกันนะคะ เราจะอิงตามคำหลังนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราท่องๆมาอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายเนี่ยเราก็เอามาใช้เวลาเราเอามาผสมคำเนี่ยแหละค่ะ ลองมาดูคำแรกกันนะคะ คำแรกของเรา die Kaffeemaschine die Kaffeemaschine ตัวนี้เกิดจากการผสมคำสองคำนี้ค่ะ คือ Kaffee ที่เราเรียนไปแล้วกาแฟ Maschine นี่ก็คือเครื่องถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นแปลจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะ ก็คือเครื่องทำกาแฟนั่นเองค่ะ die Kaffeemaschine เพราะฉะนั้นตรงนี้ Maschine เพศหญิงค่ะ ตรงนี้เลยได้เป็นเพศ die มาNummer 2 ข้อ 2 ดูกันนะคะ เมื่อกี้เรารู้จักคำว่า Tee แล้วค่ะ แต่เมื่อมาผสมคำนะคะ จะได้เป็นคำนี้ die Teekanne ตัวนี้ก็คือกาน้ำชาค่ะ กาน้ำชาแบ่งตรงนี้เลยค่ะ Tee กับ Kanne นะคะ Tee กับ Kanne Tee แปลว่าชานะคะ ส่วนคำว่า Kanne คือกานะคะ ที่เราเห็นว่ากาใส่ชาเนี่ยค่ะ กาน้ำชานะคะ ที่ใช้เพศ die เพราะว่า Kanne เพศหญิงค่ะ ข้อ 3 บ้างนะคะ ข้อ 3 เนี่ยเรามักจะเห็นกันทั่วไปนะคะ เวลาตามน้ำพุกลางเมืองทั้งหลายในประเทศเยอรมันนะคะ เขาจะติดป้ายอันนี้เอาไว้ค่ะ เขาเขียนว่า Kein Trinkwasser Kein Trinkwasser ตัวนี้ใครเห็นแล้วอย่าตกใจว่าดื่มได้นะคะ เพราะว่าคำนี้แปลว่าไม่ใช่นะคะ kein เอาไว้ปฏิเสธคำนาม ตอนนี้เรามีคำนามสองคำผสมกันอยู่นะคะ ก็คือคำว่า Wasser ที่แปลว่าน้ำ แล้วก็ trink มาจาก verb trinken แปลว่าดื่มนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เขากำลังจะบอกว่าไม่ใช่น้ำดื่มข้อต่อไปข้อ 4 กันบ้างนะคะ อันนี้มีใครรู้จักบ้าง Das Weinglas นะคะ Das Weinglas ตัวนี้แบ่งได้2คำค่ะ เรารู้จักคำว่า Wein ไปแล้วนะคะ ก็คือ wine ส่วนคำว่า glass เนี่ยก็คือแก้วนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแปลได้ว่าแก้วไวน์นะคะ แก้วไวน์ก็มีหลายแบบนะคะ ส่วนใหญ่ก็ลักษณะแบบนี้ก็มีหรือว่าไม่มีก้านก็มีเหมือนกันนะคะ ใช้ article das เพราะว่า glass เพศกลางค่ะ และข้อสุดท้าย die Bierflasche ตัวนี้มี2คำอยู่เหมือนกันค่ะ ก็คือคำว่า Bier ที่เราเพิ่งเรียนกันไป แล้วก็คำว่า Flasche ที่แปลว่าขวดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะแปลว่าขวดเบียร์ค่ะ ขวดเบียร์ die Bierflasche นะคะ Flasche เพศหญิงค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเอามาผสมกันนะคะ ก็จะได้เป็นขวดเบียร์เพศหญิงนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แบบฝึกหัดในรอบนี้ใครถูกทุกคำบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ ก็พยายามกันต่อไปนะคะ เพราะว่าคำที่ครูเอามาฝากเนี่ยเป็นคำที่ใกล้ตัวมาก ถ้าเราฝึกจำคำศัพท์ทีละนิดทีละหน่อยนะคะ รับรองค่ะ เราจะสามารถนำไปปรับไปแต่งประโยคได้ดีขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับซีรีส์นี้นะคะ เป็นซีรีส์คำนำหน้าคำนามทั้งหลายเนี่ย ครูก็มีคลิปอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับข้าว เกี่ยวกับแป้ง เกี่ยวกับผักนะคะ ก็สามารถไปย้อนดูได้นะคะ ในคลิปใน channel ของ YouTube Mausmoin Deutschlernen ของเรานะคะ ก็ไปกดติดตามกันได้เลยค่ะ ไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ เวลาคลิปใหม่ๆมาเราก็จะมาดูพร้อมกันนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ ยินดีมากๆเลย ถ้าจะกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ จะได้มาเรียนภาษาเยอรมันไปด้วยกันนะคะ สนุกไปกับ Mausmoin ด้วยกันนะคะสุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากไว้สำหรับคนที่อยากเรียนภาษาเยอรมันนะคะ ตอนนี้ Mausmoin ก็มีหนังสือเรียนเยอรมันกับ Mausmoin นะคะ เล่ม 1 แล้วก็เล่ม 2 นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ไทยแล้วก็เยอรมันนะคะ หรือว่าติดต่อมาได้ที่ LINE แล้วก็ Facebook Mausmoin ของเราที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อมาได้ค่ะ รวมถึงคอร์สเรียนเยอรมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับ A1 A2 หรือว่าติวสอบนะคะ ตอนนี้ก็มีเช่นกันนะคะ เราก็จะเป็นคอร์สรอบสุดท้ายสำหรับปีนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อยากที่จะเรียนไม่ว่าจะแบบไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยนะคะ มาปูพื้นฐานด้วยกัน หรือว่าจะมาต่อยอดภาษาเยอรมันเนี่ย ก็ติดต่อมาได้เลยเช่นกันที่ LINE หรือว่า Facebook Mausmoin ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราจะได้มาเรียนภาษาเยอรมันแบบเรียนง่าย เข้าใจใช้ได้จริงไปพร้อมกับเพื่อนๆ แล้วก็พร้อมกับ Mausmoin ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม Mausmoin มาโดยตลอดนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไปมากๆเลยสำหรับการเรียนภาษาเยอรมันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคอร์สเรียนแล้วก็ในคลิปหน้าๆนะคะ แล้วพบกันค่ะ ชื่อ แล้วพบกันคราวหน้าทาง Facebook และ YouTube Mausmoin นะคะ
Mausmoin Deutsch lernen.